อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นแบบนี้ต่อนะครับอืมมีข่าวด่วนครับว่าต่างดาวบาร์เซโลน่าเนี่ยตอนนี้กำลังถังแตกแล้วนะครับต่างดาวเนี่ยรัดเข็มขัดนะครับขอนักเตะลดค่าเหนื่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมเพิ่งออกมาเมื่อกี้เลยสำหรับข่าวนี้นะครับ มันโดเดปอร์ติโวครับสื่อเมืองกระทิงเนี่ยโหมข่าวว่าบาร์เซโลน่าครับกำลังดำเนินแผนการลดค่าเหนื่อยของทีมชุดปัจจุบันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่างดาวครับกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ไม่สู้ดีเลยนะเรื่องการเงินของสโมสรที่มีหนี้สินกว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านปอนด์นะครับและการดำเนินการก็ติดลบตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยโอ้โหเยอะมากสำหรับหนี้สิน รายงานอ้างว่าบาร์ซ่าครับกำลังมองหาทางใช้มาตรการเร่งด่วนเพื่อลดค่าจ้างของทีมและมีโอกาสที่จะร้องขอให้นักเตะทุกคนลดค่าเหนื่อยลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเลยนะครับอืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะจริงๆสำหรับนักเตะที่จะได้รับการยกเว้นคือคนที่เพิ่งต่อสัญญาไปไม่นานนี้ครับอย่างโรนัลอาราโคเซกี้โรเบโตอาจรวมถึงกาบี้ครับและบรรดานักเตะใหม่ด้วยนะครับ ทว่าครับยังต้องรอดูว่าบรรดาพ่อค้าแข้งจะเห็นด้วยกับการลดค่าเหนื่อยมหาศาลดังกล่าวหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงครับที่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นหนี้ค่าเหนื่อยของเกราร์ดปิเก้เนี่ยมากมายถึงห้าสิบล้านยูโรด้วยนะครับที่ไม่ได้จ่ายให้กับเกราร์ดปิเก้นะฮะ อีกทางเรื่องหนึ่งก็คือต้องขายนักเตะออกไปครับซึ่งชาบี้นันเดสเนี่ยแจ้งแปดนักเตะรายนะครับที่อยู่ไม่อยู่ในแผนนำทีมนะครับให้ย้ายออกนะฮะขณะที่อีกสี่คนนะซึ่งรวมถึงเฟกิเดยองก็จะได้รับไฟเขียวให้ย้ายหากมีข้อเสนอแนะที่เหมาะสมนะครับ โอ้โหอีกทางเลือกก็คือต้องขายนักเตะออกครับไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะเพราะชาบี้เนี่ยแจ้งให้นักเตะแปดคนครับที่ไม่ได้อยู่ในแผนนำทีมเนี่ยให้ย้ายออกขณะที่อีกสี่คนน่ะซึ่งรวมถึงเฟกิเดยองที่มีข่าวกับแมนยูตอนนี้เนี่ยก็จะได้รับไฟเขียวให้ย้ายออกหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมไม่ว่าทีมไหนก็ตามนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะถ่ายโอนยังไงครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างจะหนักแล้วสำหรับต่างดาวบาร์เซโลน่าครับ ยิ่งเพิ่งเปิดตัวเสื้อใหม่ไปด้วยนะครับแล้วตอนนี้มีข่าวว่าตอนนี้กำลังถังแตกด้วยเพราะว่าไม่มีเงินหมุนแล้วนะครับเงินน้อยจริงๆแล้วตอนนี้เป็นหนี้สินเยอะมหาศาลจริงๆสำหรับบาร์เซโลน่าทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหสดๆร้อนๆเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังอีกรอบหนึ่งครับจัดไปครับ